ครับสวัสดีครับผมแน็กกี้นะครับวิวิชัยเทียงทุกนะครับเป็นคนภูซางนะครับจังหวัดพะเยานะครับก็ บ่ได้ใกล้บ่ได้ไกลจากมอพะเยาตะแดนะครับก็ที่ผมมาเฮียนนี่ก็เพราะมันใกล้นะครับเนาะ ก็ช่วงนี้ก็เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับก็อยากจะรู้สารทุกข์สุขดิบที่บ้านนะครับเป็นจะแดเนาะคนที่บ้านจะหนาวก็อะไรประมาณนี้ครับก็ เลยไปหาใน Facebook นะครับก็ได้เจอเพจหนึ่งนะครับชื่อว่าที่นี่พะเยานะครับก็เขาก็มีการลงรูปลงวิดีโอ ลงข่าวสารต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับที่บ้านนะครับก็อย่างเช่นช่วงนี้ก็จะมีการเกี่ยวข้าวนะครับ ช่วงนี้ก็ มีร้านอาหารเปิดใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยว่าเออถูกใจนะครับก็เลยไปติดตามเพจนี้นะครับคนติดตามก็ไม่ได้หลายแต่แด้นะครับก็ แต่ว่าเขาก็ลงตลอดนะครับ ก็จะได้มีอย่างอู้กับคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านนะครับ เพราะว่าคนเฒ่าคนแก่ที่บ้านเขาก็ ทำอะไรถ่ายรูปอะไรมาคือยากนะครับเพราะว่าเขาก็ค้ำบ่ค่อยเป็นนะครับก็ คนเฮานะครับนอกจะลืมบ้านเกิดเมืองนอนก็คงยากนะครับนอกจากคิดถึงอยู่ตลอดนะครับก็ สำหรับข้อมูลจากเพจนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับว่าสำหรับคนที่ไม่อยากจะลืม บ้านเกิดเมืองนอนเป็นจะได้นะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับสวัสดีครับ